รับผิดชอบต่อสังคมนะครับซึ่งวันนี้ครับเราโดยกำหนดการนะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมง30 นาทีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจะเดินทางมาถึงไทย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีมอบรางวัลอุตสาหกรรมประจำปีพุทธศักราช 2563 นะครับคุณลูกน้ำปาจรีสวนสิงห์พงษ์และผมต๊อบอธิวัฒน์ธีรัตน์นันท์วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรวันนี้ครับ
Distinguished guests, member of the press, a very warm welcome to all of you to the Prime Minister.
สำคัญนะครับและความเป็นมาของการจัดการมอบรางวัลในครั้งนี้รางวัลอุตสาหกรรมรางวัลอันทรงเกียรติแห่งภูมิภาค
สถานประกอบการให้มีคุณภาพ ศักยภาพ มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม สู่ปีที่ประเทศไทย รางวัลอุตสาหกรรม The Prime Minister Industry Award กรรมไทยที่ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบไปถึงและเชิดชูเกียรติให้กับสถานประกอบการที่มีคุณสมบัติอันครบถ้วนผ่านเกณฑ์การพิจารณา ประเภทการพัฒนาผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์ ประเภทการจัดการเทคโนโลยีเชิงนวัตกรรม ประเภทบริหารธุรกิจสู่สากล รางวัลอุตสาหกรรมในทุกๆ ประเภทที่สถานประกอบการได้รับนั้น เป็นสิ่งแสดงถึงคุณค่า และการยกระดับมาตรที่เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับภาคอุตสาหกรรมของประเทศ พร้อมที่จะรับมือในทุกวิกฤตการณ์และการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างเข้มแข็ง และร่วมกันเป็นพลังในการขับเคลื่อน เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมของไทยก้าวไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 ด้วยความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
ยังมีการพัฒนาบุคลากร ให้ตอบโจทย์อุตสาหกรรมเป้าหมาย เร่งสร้างทักษะปรับปรุง และพัฒนา องค์ความรู้ต่างๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆและโอกาสใหม่ๆเพื่อก้าวไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 วัน รางวัลอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมดีเด่น 4 ประเภท มีผู้ได้รับ
เชิญนั่งครับขอบคุณครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์ที่น่ายินดีอีกวันหนึ่งของนายกนะ ปกติวันจันทร์นี่ปัญหาจะเข้ามาเยอะ แต่เมื่อเช้าก็เคลียร์ไปหลายปัญหาแล้ว นั้นตอนบ่ายก็มาทำกิจกรรมที่แสดงความยินดีกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับปีแล้วเราจัดที่ทำเนียบปีนี้มาจัดที่สโมสร นะก็ถือว่า เป็น <coughs> สถานที่ที่ เหมาะสมนะครับในการที่จะรับมอบรางวัลระดับ ชาติคือระดับจากรัฐมนตรี ในวันนี้นะครับ ก็เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตลอดสื่อมวลชน วันนี้อย่างที่กล่าวแล้วว่ารู้สึกยินดีเป็นเกียรติที่ได้เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลอุตสาหกรรมประจำปี 2563 Prime Minister Industry Award 2020 นะครับที่กระทรวงอุตสาหกรรมจัดขึ้นในวันนี้ ภาคอุตสาหกรรมนั้นถือเป็นภาคที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากนะครับในการช่วยขับเคลื่อนระบบ เศรษฐกิจ ของประเทศไปสู่ยุค 4.0 ที่กล่าวไปแล้วนะครับวันนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะ เนื่องจากแนวโน้มของเศรษฐกิจของโลกมีการเปลี่ยนแปลงและเติบโตอย่างรวดเร็ว ด้วยโลกแห่งเทคโนโลยีและดิจิทัลนะครับเพราะนั้นปัจจุบันได้มีการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมให้มีการประยุกต์ใช้ทางเทคโนโลยีนวัตกรรมภาษาของความคิดในการสร้างสรรค์ เพื่อจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเชิงพาณิชย์ให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศได้รวมความไปถึงรายได้ต่างๆเข้าภาครัฐก็จะมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องพัฒนาในทุกด้านในระยะยาวต่อไปด้วยนะครับเราต้องเตรียมการในเรื่องของการจัดหารายได้ของพวกเราด้วยนะครับทำให้ภาคอุตสาหกรรมต่างๆเราเข้มแข็งมีคุณภาพในการที่แข่งขันเขาได้ รัฐบาลนั้นก็ได้ทุ่มเทได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อส่งเสริมพัฒนาภาคอุตสาหกรรมต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการมุ่งเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมาย S-Curve ที่เดิมเรามี5ประเภท แล้วใหม่ที่เราเพิ่มมาอีก7ประเภทนะครับก็ขอให้ติดตามเรื่องเหล่านี้ด้วยเพื่อจะไปสู่การลงทุนเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วเราจะส่งเสริมในเรื่องการทำการตลาดในกลุ่มอุตสาหกรรมศักยภาพเพื่อจะเชื่อมโยงอุตสาหกรรมไทยไปสู่สากลนะครับเมื่อเช้ามีการพูดคุยพบปะหารือกันในเรื่องของการทำแพลตฟอร์มต่างๆอันนี้ก็รวมความไปถึงภาคเกษตรกรรมด้วย แต่ละอย่างนะครับสินค้าของเราเยอะแยะไปหมดสินค้าอุตสาหกรรมก็เช่นเดียวกันนะครับเราเดินหน้าไปทั้งในประเทศไปสู่สากลรอบบ้านของเรา ในสภาพของเราในรอบบ้านของเราใน ACMECS ในอาเซียนต่างๆเหล่านี้เราต้องขับเคลื่อนทั้งหมดออกไปข้างนอกนะครับ โดยการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการโดยต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ลำดับแรกสนับสนุนและส่งเสริมผู้การใหม่ในเชิงสร้างสรรค์เพิ่มศักยภาพ SME และผู้ประกอบการชุมชนเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจระดับภาคในภาคการผลิตนั้นรัฐบาลก็มุ่งเน้นในการยกระดับสถานประกอบการด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆทั้งด้านสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยพลังงานและการบริการการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศแบบครบวงจรนี่คือโลกเปลี่ยนไปแล้ว นะเราคงทำแบบเดิมไม่ได้อีกต่อไปนะครับเราต้องมีการพัฒนาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนในห้องนี้บริษัทต่างๆที่เข้ามารับรางวัลวันนี้ได้เดินหน้าตรงนี้ไปแล้ว แต่สิ่งที่ผมไม่กังวลอยู่ก็คือในระดับต่อจากเราไปเนี่ยจะทำยังไงกับเขา แล้วระดับที่ยังไปไม่ถึงไหนจะทำยังไงกับเขา วันนี้โลกก็พูดถึงในเรื่องของอุตสาหกรรม รวมความไปถึงเรื่อง SME ไป ไมโคร SME ด้วยอะไรด้วยนั่นเราต้องช่วยกันนะครับในฐานะที่เราได้รับรางวัล นะบางบริษัทก็ได้ถึง3อย่างใช่ไหม เราได้มาติดต่อกันหลายปีเนี่ยเราจะทำยังไงจะมีโครงการในการที่จะช่วยพี่จูงน้องเพื่อนจูงเพื่อนบ้างได้ไหม ในการที่เข้ามาสู่โครงสร้าง value chain ของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ภายใต้โมเดลเศรษฐกิจใหม่ของเราที่เรียกว่า BCG ซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวมพัฒนา3อย่างด้วยกัน3เศรษฐกิจด้วยกันคือเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวไปพร้อมๆกันนะครับตลอดจนการส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่ การเชื่อมโยงและพัฒนาระบบฐานข้อมูลที่เรียกว่า Big Data สู่อุตสาหกรรม 4.0 ซึ่งมันต้องใช้ การบริหารข้อมูลนะครับที่มันทันสมัย นะเพื่อใช้การบริหารเพื่อการพัฒนาต่างๆของพวกเราเนี่ยมันต้องมีข้อมูลที่ทันสมัย ในเรื่องของการดูแลของรัฐบาลเราก็จะไปดูในเรื่องของการอนุมัติอนุญาตการทำธุรกิจการบริการรวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเชิงลึกให้รองรับกับระบบงานในโลกดิจิทัลให้มากยิ่งขึ้นนะครับเราทำไงจะอำนวยความสะดวกให้มากยิ่งขึ้นลดเวลา อำนวยความสะดวกนั่นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องเร่งดำเนินการนะครับผมก็ได้ปรับแก้ไปหลายอย่างด้วยกันโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของการลงทุนของ BOI หรือการลงทุนของ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องเหล่านี้นะครับพยายามจะปลดล็อกทุกอย่างให้มันสอดประสานกันได้และทำงานให้ได้อย่างแท้จริงนะครับ อย่างไรก็ตามในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายดังกล่าวผมกราบเรียนแล้วว่ารัฐบาลมีหน้าที่ในการดูแลอำนวยความสะดวกนะครับ การส่งเสริมต่างๆก็แล้วแต่แต่มันภารกิจเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแต่ภาครัฐจะเป็นผู้ขับเคลื่อนหลักเท่านั้นผมบอกแล้วว่าโลกวันข้างหน้าเนี่ย รัฐบาลจะมีหน้าที่ในการส่งเสริมอำนวยความสะดวกดูแล จัดหาตลาดหาต่างๆก็แล้วแต่แต่ในส่วนของภาคเอกชนเองนั้นจะต้องขับเคลื่อนด้วยตัวเองด้วยที่จะเกิดจากคุณภาพศักยภาพและความเข้มแข็งของผู้ประกอบการไทยนะครับอุตสาหกรรมไทยที่จะมุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาให้ภาคอุตสาหกรรมของไทยในทุกระดับนั้นมีคุณภาพมีมาตรฐานสากล มีขีดความสามารถในการแข่งขันด้วยการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆซึ่งวันนี้เรามีการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆจากการวิจัยพัฒนามากว่า300รายการแล้วนะครับผมก็ต้องเอาไปสู่การตลาดให้มากยิ่งขึ้นนะก็ช่วยกันมาติดตามดูนะครับว่าอะไรที่จะสนับสนุนกันเองได้มันจะได้เข้มแข็งขึ้นไปในประเทศคือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการวิจัยของเราที่มีการขึ้นทะเบียนรับรองไปแล้วนะครับ เราต้องการให้มีการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรอย่างที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวเมื่อสักครู่ปรับปรุงระบบการให้บริการให้เหมาะสมในภาพรวม หากผู้ประกอบการอุตสาหกรรมสามารถดำเนินการได้ตามเกณฑ์มาตรฐานเราจะทำให้เกิดศักยภาพทางการแข่งขันในตลาดสากลได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ผมขอแสดงความยินดีกับสถานประกอบการที่รับรางวัลอุตสาหกรรมประจำปี 2563 ทุกท่านนะครับเนื่องจากรางวัลนี้ผมถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรตินะครับแล้วมีมายาวนานแล้วตั้งปี 2536 เมื่อสักครู่ใช่ไหม หลายรัฐบาลมาแล้วแล้วก็ถือเป็นรางวัลอันสูงสุดของภาคอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นการที่รับรางวัลอุตสาหกรรมประจำปีนั้นถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่มีความมุ่งมั่นมีความคิดริเริ่มมีความสร้างสรรค์และความภาคเพียรนะครับรวมยิ่งในช่วงนี้ก็เราประสบ ในเรื่องของปัญหาเรื่องโควิดด้วยอะไรด้วยนะครับผมคิดว่าเราจะผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ รัฐบาลพยายามจะหามาตรการดำเนินการหลายๆอย่างด้วยกันนะครับในการที่จะขับเคลื่อนทุกมิติให้กับภาคอุตสาหกรรมของเราให้เดินไปข้างหน้าให้ได้ เราคิดแบบเดิมไม่ได้อีกแล้วนะครับหลายอย่างเราต้องคิดแต่ต้องหาวิธีการหากลไก หาระเบียบต่างๆกฎหมายต่างๆมาดูที่ว่าเราจำเป็นต้องปรับแก้ไขตรงไหนหรือไม่อย่างไรไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับการทำงานเนี่ย นะถ้าพูดและต้องทำด้วยเนี่ยมันไม่ง่ายนักหรอกนะเพราะฉะนั้นหลายอย่างก็อาจจะช้าอยู่หลายอย่างก็เร็วอยู่เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเร่งรัดทุกวันเนี่ยเพื่อให้พวกท่านได้ใช้ประโยชน์ให้สูงที่สุดจากการที่รัฐบาลได้ออกมาทำงานสนับสนุนพวกท่านในเวลานี้นะครับมีปัญหาอะไรก็พูดคุยกันกับท่านรัฐมนตรีนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ผมพร้อมที่จะรับไปพิจารณานะครับในหนทางปฏิบัติที่เป็นไปได้ ในส่วนของรางวัลที่ได้วันนี้เพราะว่าท่านแสดงให้ออกถึงความสร้างสรรค์ความภาคเพียร ดำเนินการกระบวนการผลิตและกระบวนการทำงานอย่างมีคุณภาพคำนึงถึงและก็ใส่ใจผู้บริโภคนะครับและมีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งชุมชนและธรรมชาติโดยรอบอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งแวดล้อมโลกก็มีอันตรายมากยิ่งขึ้นจากการอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไม่ว่าจะ PM 2.5 ไม่ว่าจะน้ำเสียไม่ว่าต่างๆเหล่านี้เราต้องแก้กันด้วยตัวพวกเราเองนะครับเพราะรัฐบาลไม่ได้ผลประกอบการกับท่าน แต่รัฐบาลก็จำเป็นต้องตรวจสอบคุณภาพของท่านการปฏิบัติตามกฎระเบียบตาม TOR ตามสัญญาต่างๆแล้วแต่คณะทำงานตรวจสอบต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพนะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้เกิดผลกระทบกับประชาชนโดยรอบนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมรายอื่นได้นำไปปรับใช้แล้วก็ไปปฏิบัติตาม นะครับ สิ่งที่ รัฐบาลให้ความสำคัญก็คือสถานประกอบการอย่างท่านซึ่งท่านประสบความสำเร็จมากพอสมควรวันนี้ก็รับรางวัลแต่เราต้องดูระดับ2ระดับ3ระดับ2คือคนที่ยังไม่รับรางวัลตรงนี้แต่เริ่มเข้าเกณฑ์มาแล้วล่ะพวกนี้จะทำยังไงกับเขาคือสนับสนุนพวกที่มีความสามารถ ให้มันสูงขึ้นท่านก็อัปเกรดสูงขึ้นรางวัลเนี่ยผมพร้อมจะแจกทุกวัน นะแจกมากกว่านี้ก็ได้นะแต่เดี๋ยวจะเกรงว่าจะโหลไปใช่ไหมเพราะนั้นก็เราไปหารางวัลอื่นๆมานะครับ SME เรื่องต่างก็ไปว่ามานะลองไปพิจารณารวมกันดูที่นะที่มันเป็น value chain ของท่านที่มีในห่วงโซ่ของท่านเนี่ยผมต้องการให้มันแข็งแรงทั้งในส่วนของบริษัทในส่วนของSMB ที่บางอันก็อาจจะเป็นชิ้นส่วนมีส่วนประกอบอะไรต่างๆในผลิตภัณฑ์ของท่านนั่นแหละทำยังไงเราจะดูแลซึ่งกันและกันได้นะครับเราถึงจะพัฒนาไปได้วันข้างหน้า โลกเปลี่ยนไปแล้วเยอะแล้ววันนี้ก็มีผลกระทบจากโควิดเข้ามาอีกผมถือว่าเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งก็คือว่า ก็ดีถือว่าดีกว่าเพื่อนบ้านมีหลายประเทศเราอยู่ที่ระดับที่151ของโลกในเรื่องของโรคระบาดโควิดนะครับประเทศมหาอำนาจหลายประเทศทางเศรษฐกิจอยู่ระดับ1 2 3 4 5ทั้งสิ้นเราอยู่151เกือบท้ายนะครับก็ถือว่าเราแก้ปัญหาได้ดีมากในความรู้สึกของพวกเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นว่าเอ๊ะไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามมาในเรื่องของการประกอบการก็ตามในเรื่องของโควิดก็ตามหรือเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคเราต้องช่วยกันแก้ไขด้วยความเข้าใจ นะครับหลายอย่างเราอาจจะรับฟังวันนี้โลกโซเชียลก็เยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นมีสองประเภทก็คือประเภทแรกคือใช้อารมณ์ในการจะเขียนเข้ามานะอันที่สองคือเขียนเข้ามาด้วยหลักการและเหตุผลด้วยข้อมูลนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาดูนะว่าเราจะทำอะไรยังไงนะครับผมก็ติดตามหลายๆเรื่องด้วยกันนะเรื่องใดที่ให้ควรให้ความสำคัญก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาด้วยตัวเราเองนะครับไม่งั้นก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำเพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นผ่านพ้นวิกฤตการณ์อันนี้ไปให้ได้ในเรื่องโควิดเรามีความพร้อมหลายอย่าง นะถ้าเรารักษาระดับนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับวันข้างหน้าเมื่อทุกอย่างมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อมีวัคซีนอะไรมามันก็จะต้องดีขึ้นเพราะเราพร้อมอยู่แล้วที่จะ เปิดตัวของเราออกไปในอนาคตเพราะฉะนั้นเราอย่าทำลายสิ่งที่กำลังดีๆนี้กันอยู่เลย ด้วยเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่นะครับเรื่องดีๆเยอะแยะในประเทศของเราลองกลับไปทบทวนดูแล้วกันที่ผ่านมาเราทำอะไรไปแล้วบ้างแม้กระทั่งหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีที่ผ่านมานี้ถ้าเราไม่หาส่วนดีๆเราหาแต่ส่วนที่ไม่ดีมันก็จะเจอแต่ส่วนไม่ดีส่วนไม่ดีก็แก้ไขกันสิครับนั่นคืออุปสรรคของพวกเรานั่นคือความเสี่ยงนั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยของเราในอนาคตเราต้องมองในภาพรวมของประเทศนะในภาพรวมของบริษัทในภาพรวมของประชาชนว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนนั้น สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีได้เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ สิ่งแวดล้อมนะสิ่งสำคัญที่สุดคือฝากไว้ด้วยให้ไปให้ความสำคัญกันในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในการประกอบการธุรกิจ ใช่ไหม เคารพคุ้มครองและเยียวยาซึ่งเราเป็นประเทศแรกที่ประกาศใช้ในเรื่องเหล่านี้สิทธิมนุษยชนในการประกอบการธุรกิจนะครับเพื่อไม่ให้เกิดทุกคนได้รับผลกระทบไม่ว่าจะทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะประชาชนต่างๆก็ตามนะครับไม่งั้นปัญหาจะเกิดขึ้นสิ่งสำคัญที่ขอมือก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่อง PM 2.5 ท่านต้องช่วยกันลดให้ได้นะครับเพราะคนที่ทำมันก็คือหลายๆส่วนด้วยกันนะไม่ใช่อุตสาหกรรมอย่างเดียว นะมีหลายๆเรื่องด้วยกันวันนี้ก็คนก็ให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้ท่านต้องกลับไปทบทวนไปดูของท่านนะจะต้องไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาในสถานประกอบการของท่านโดยเด็ดขาดก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันช่วยกันดูแลช่วยกันเป็นพี่เลี้ยงนะครับกับที่ยังจะต้องแก้ไขกันอยู่นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับที่ดำเนินการจัดงานมอบรางวัลอุตสาหกรรมประจำปี 2563 ในวันนี้ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการอย่างด้วยใจจริงนะครับกับการได้รับรางวัลทุกประเภทนะครับรวมทั้งขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีพลังกายพลังใจและพลังปัญญาพร้อมจะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศสืบไปการบริหารการแผ่นดินนั้นจำเป็นต้องอาศัยกฎกติกา นะกฎหมายทุกประการนะครับไม่งั้นเราจะเดินหน้าไปที่มันไม่ถูกวิธีนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็กราบเรียนให้ท่านช่วยด้วยทำเข้าใจซึ่งกันและกันสิ่งสำคัญที่สุดคือข้อมูลฐานข้อมูลเนี่ยวันนี้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยต้องมีข้อมูลให้ชัดเจนเกิดขึ้นว่ามีบริษัทในระดับ ชั้นนำนี่เท่าไหร่ระดับที่เราต้องส่งเสริมเท่าไหร่ที่ล้มที่จำเป็นล้มก็คือต้องล้มอ่ะนะไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะช่วยไปมันก็ไม่ฟื้นมันต้องหาวิธีการว่าจะทำสามระดับที่อย่างไรใช้จ่ายของมันจะต้องคุ้มค่าในส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ก็ขอให้รัฐมนตรี ช่วยกำชับดูที่ว่าการพูดวันนี้การจะมาของงบประมาณการจะจัดโครงการต่างก็ตามท่านต้องมีข้อมูลมาเสนอผมมาเสนอครม.เป็นตัวเลขนะเป็นกราฟเป็นสถิติขึ้นมาให้ผมว่ามีใครอยู่ไหนเท่าไหร่อะไรยังไงถ้าเหมารวมทั้งหมดผมก็ให้ไม่ได้เพราะงบประมาณมีจำกัดต้องเข้าใจตรงนี้นะเพราะนั้นเราติดกฎระเบียบหลายๆประการด้วยกันเรากำลังอยู่ในยุคการเปลี่ยนผ่านเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนผ่านแน่นอน มันต้องมีความยุ่งยากมีความ ปัญหาหลายประการด้วยกันทำยังไงเราจะลดปัญหาเรื่องนี้ได้ก็ด้วยการพบปะหารือพูดคุยกันแล้วก็เอาสิ่งที่มันสามารถทำได้มาทำกันก่อนนะอันไหนที่ยังไม่ได้อะไรอันต้องมาแก้ไขเรื่องกฎหมายพรบซึ่งจำเป็นต้องเข้าสภาทั้งสิ้น นะครับเพราะนั้นเป็นการทำงานของฝ่ายบริหารร่วมกับฝ่ายนิติบัญญัตินั่นคืองานหน้าที่ของสองส่วนงานนี้นะครับหลายอย่างก็มีผลสำเร็จมาได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วสิ่งที่ดีๆผมก็เอาสิ่งนี้มาเป็นกำลังใจให้ผมในการที่จะเดินหน้า เพื่อจะแก้ปัญหาประเทศชาติต่อไปสิ่งสำคัญที่สุดที่เราคำนึงถึงก็คือประชาชนของเราผู้ที่บริโภคของเรา นะวันนี้เราต้องขยายตลาดไปให้ได้สินค้าที่มีราคาสินค้าที่มีเทคโนโลยีสินค้าใหม่ๆของเราไปสู้เขาให้ได้ในตลาดโลกนะครับไม่งั้นเราจะต้องพึ่งแต่เพียงสองอย่างก็คือเรื่องของการส่งออกในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของท่องเที่ยว เราอยู่อย่างนั้นต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เราต้องส่งเสริมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องการ บริการในเรื่องของดิจิทัลแพลตฟอร์มในเรื่องของ การจัดตั้งในเรื่องของบริษัทผมก็ให้แนวทางเมื่อเช้าไปแล้วว่าให้มีควรจะต้องมีการจัดตั้งในเรื่องของ บริษัท sandbox นะ วันนี้ต้องช่วยคิดต่อไปแล้วล่ะถ้าเราตั้ง sandbox ออกมาได้เราเอาคนเข้ามาตรงนี้คือคนที่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องเหล่านี้หรือประกอบการอยู่แล้วจากบุคคลภายนอกบุคลากรภายนอกเข้ามาร่วมตรงนี้คัดเลือกมาแล้วดูที่ว่าจะสนับสนุนทุนอะไรเข้าไปบ้างคัดเลือกมาสัก2ราย3รายจากกี่รายไม่รู้นั่นคือคนรุ่นใหม่ที่เราต้องมาขับเคลื่อนกันตรงนี้นะถ้าส่งทุนไม่ได้ส่งเสริมเงินทุนไม่ได้เขาก็สามารถไปคิดผลิตภัณฑ์อะไรเขาออกมาได้แล้วก็ไปหาผู้สนับสนุนของเขาจากภายนอกมานี่ผมก็ดูตัวอย่างมาจากต่างประเทศด้วยอะไรนะอ่านหนังสือบ้างอะไรบ้างถามสอบถามบ้างอะไรต่างๆนะครับวันนี้เราต้องคิดใหม่แล้ว นะ เรา ผมคิดผมคือทุกคนคงไม่กี่คนนะที่เป็น baby boomer อยู่นี่ นะวันนี้ต้องไป Gen X Gen Y Gen Z แล้ว Gen Z แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องคิดแบบเขา แล้วมาคิดแบบเราว่าเอ๊ะถ้าจะทำสองอย่างมันไปก็ได้ยังไงนั่นคืออนาคตของประเทศไทยและของคนไทยทุกคนนะครับเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และสถาบันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรารู้อยู่แล้วนะวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เราช่วยกันทำวันนี้เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเราต้องภูมิใจ ในความเป็นผู้บริหารในความเป็นเจ้าของบริษัท ในการให้ความภาคภูมิใจกับผู้ ลูกจ้างพนักงานของท่านดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เผื่อไปถึงประชาชนเขาด้วยนะครับเพราะเป็นผู้บริโภคนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเข้มแข็ง ทั้งกายทั้งใจทั้งปัญญา นะครับแล้วก็คิดใหม่ทำใหม่ ในสิ่งที่อันพึงเป็นประโยชน์กับกิจการของท่านกับบุคลากรของท่านขอทุกอย่างสำเร็จสำเร็จและจงสำเร็จทุกคนนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและขออนุญาตกราบเรียนเชิญแสดงความยินดีค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับเป็นการมอบรางวัลอุตสาห
ลำดับต่อไปนะคะบริษัท International Pet Food จำกัดค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลอุตสาหกรรมดีค่ะ
บริษัทไทยลามิเนตเมนูแฟคเจอเรอร์จำกัดครับ
บริษัทผลิตไฟฟ้าขนอมจำกัดค่ะ
บริษัทไทยพีเจนจำกัดครับ และต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทั้ง4บริษัทครับ
ในลำดับต่อไปนะคะเป็นการมอบ
บริษัทไทย MMA จำกัดครับ
ลำดับต่อมาค่ะบริษัท Freestone Specialty Tile Manufacturing ประเทศไทยจำกัดค่ะ
บริษัทผลิตไฟฟ้าขนอมจำกัดครับ
ลำดับต่อไปนะคะเป็นการมอบรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นประเภทการบริหารงานจำกัดค่ะ
บริษัทต่อมานะครับโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีน